ครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี นะครับผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรีชนะพันธ์ครับสวัสดียามมื้อเช้าพี่น้อง ตอนนี้นะครับผมเอาเจ้าสายฝนนะพี่น้องใส่พะเนียดครั้งที่สองนะครับนี่ ขนกับท่านเต็มอะไรหรอกครับแต่ว่าว่ามันขันดีสูดีนะครับ เลยสิมาลองใส่ เจ้า รอนะครับพี่น้อง ได้ยินเสียงขันอยู่ครับมื้อเช้านี้ก็ได้ว่าท่านไปใส่ดอก คือผมคาดเดาแล้วครับว่าแถวนี้มันต้นไม้หลายนะครับมันเป็นพื้นที่คือธรรมชาติ นกว่าท่านไปใส่แน่นอนครับมันไล่ตีกันอยู่ดอกพี่น้อง เดี๋ยวเสียวเจ้าสายฝนขึ้นเมืองพี่น้องจักสิได้บ่ได้บ่รู้ครับแต่ว่าเป็นการฝึกนกไม้ไปในตัวนะครับก่อนที่เสียวเมื่อบ้านช่วงเข้าพรรษาพี่น้อง นี่แหละครับตัวตนเจ้าสายฝนก็ได้ สองกุกห้อยนะครับค่าร่มดีพี่น้องนี่ ครับก็วาดหวังไว้ว่าให้เป็นนกต้อละพี่น้องแต่สิไปได้ซ้ำใดนะครับต้องเบิ่งก่อน ครับฝากติดตามผลงานกันแล้วกันครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องใส่ไว้พอๆชั่วโมงนะครับ เจ้าสายฝนจัดแต้มแรกแห้งมันพี่น้องครับผม ขอหยาดฝนนกนะครับเด้อโอ้แสดงว่าขันอยู่ครับ ว่าเป็นสิโบสูงนกนะครับอายุกงสิบเอ็ดเดือนกว่าสิพ่อปีแล้วพี่น้อง หรือปีแล้วก็บ่จักครับเป็นต่อได้ย่ำนี่แหละนะครับ ขอหยาดเอานกลงเมืองครับผม พี่น้องโอ้มันนี้ลมแห้งครับ ตัวตน เจ้าสายฝนนะครับพี่น้องนกตัวกับบ่งามเนาะครับหางกระไดจังน้อยสิได้ตัดพุ่นล่ะ เฉลยนะครับแต้มแรกโอ้ยลุ้นครับพี่น้อง เห็นหางสั่นๆไหมไม่ว่ามันเจ้าล่อไหม แต่เป็นบักล่อเลยสุดยอดเลยล่ะครับ เดี๋ยวจะใส่ไปอีกอยู่ครับผมเดียวมันนะครับ เฉลยแต้มแรก ครับ เจ้าล่อที่หางกุนๆกว่านี้พี่น้องหาง หางบ่ลายปานนี้นะครับหางที่ ขาดขาดตรงนี้ ตัวใหญ่กว่านี้พี่น้องอันนี้นกแม่ น่าจะเป็นนกแม่ละมั้งนี่ นะครับแต้มแรก เอา มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วนกป้านะครับฝึก จัดเฉลยตัวละแต้มแล้วครับ ครับพี่น้องค่อนบายครับกลับมาจากธุระใส่ทีมไว้กะ เรียบร้อยครับผมเจ้าสายฝนจัดแต้มที่สองนะครับออกเที่ยแรก จัดหอดสองแต้มแล้วพี่น้องบ่ธรรมดานะครับขออย่าเอาตนตนลงเมืองครับผม ครับพี่น้องตัวเป็นนกมีหมันนี่ครับนี่โอ้ยสิเดียวไปเมื่อไปใบบานบ่นอเนาะ <laughs> ว่าสิฝึกอยู่นี่บ่ครับพี่น้องก็หมันแต่ มือเดียวนะครับสองตัวนะครับนกไม้ สำหรับ เจ้าสายฝนครับพี่น้อง นี่ครับเฉลยก็ได้โอ้หมันหมันครับน่าจะเป็นเจ้าล้อเนาะครับเนาะเฉลยก็ได้ เจ้าล้อกับ เหียกากาอย่างนี้แหละครับบ้านของก็ได้ มันถึงบ่เขานะครับ เจ้าสายฝนนะครับสิได้พักแล้วครับผมอยากลบนกนะ อายุสิบเอ็ดเดือนกว่าปีหนึ่งพอดีนะครับ แต่ว่าใจสู้ดีกับบ่ลบคือเก่าแล้วครับแล้วแต่โตดอก ตั้งโตกับอายุกงสองปีบ่สู้นกก็มีนะครับแล้วแต่บอกบ่ถึก ครับผม มาแล้วครับพี่น้องมื้อนี้เจ้าสายฝนจัดเฉลยสองแต้มนะครับวันหยุด นกไม้พี่น้องไม่ไม่ซิ่งๆเลยครับ แหกอยู่บ้านเทียเดียว นะครับ ตอน สงกรานต์นะครับ แล้วก็เนี่ยครับมาเขาพเนียดครั้งที่สองนะครับก็ว่าขึ้นต่อเป็นทางการเทแรกแล้วพี่น้องจัดสองแต้มเลยครับผม สุดยอดครับสุดยอดโอ้โชคดีครับที่บ่ได้ขายนะ โชคดีเขาบ่เอาเขาว่าขันขันมวนมาแล้ววะ <laughs> ผู้มักตีกับตีคือเก่าแล้วพี่น้องมันขันมวนบ่ได้กันเขาบ่อยากได้เขาก็ว่า นะครับก็ดีกันแล้วครับบ่ได้แบ่งนะครับสีแดงเมื่อบานมาหน่อยเนาะ นะครับสีแดงไว้บุ เบิ่งไปเรื่อยๆครับผม เอาขอบคุณครับพี่น้องที่ติดตามนะครับ วันนี้อาจารย์เอมายามครับพี่น้องหลังจากที่เอาเจ้า สายฝนนะครับเขากงแล้ว เป็นไงอาจารย์ ครับ เจ้าลอกอะยังคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยจังสิจังใดนะครับหาวิธีอยู่ เอาดอกไม้ใส่ไว้นะครับมื้อเช้านี้ธรรมดาครับมัน เกิดเจ้าลอกนี่ถือว่าสุดยอดแล้วครับเจ้าสายฝนนะครับออกครั้งแรก ครับบรรยากาศยามแลงพี่น้อง บรรยากาศหนัง <laughs> หลังหลังนกต่อรุดพี่น้องซ้ำคนอกหักแหละครับ ซ้ำผู้สาวเก่าถิ่มบ่รถ <laughs> จักสิว่าจังได นะครับ มื้ออื่นก็สิเอาเจ้า อ่า เสาหานะครับไปขึ้นไปต้นพุนคือเก่าแล้วครับพี่น้องฝึกไป นะครับตอนนี้จันนี้กำลังต่อนกขอดพี่น้อง นกปลอดสวนที่เพิ่นนั่น มาเล่นน้ำกับเพิ่นมาแต่ต่อในกรุงเทพพี่น้องเอาเจ้าไว้กิ่งไป แล้วสิถามสกอร์เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ จันนี้ไปมื้อนี้ หมันบ่ครับจักแต้มบ่มื้อนี้
สิบเอ็ดแต้มครับ
สิบเอ็ดแต้มครับเจ้า
ผาดซี
ผาดซีเจ้าไว้กิ่งนะครับเนาะ เปลี่ยนซื้อไปเปลี่ยนซื้อไหมบอก เอฟ ซี กันนะซื้อวานได้ก่อน
เจ้าฟ้าใสครับ
เจ้าฟ้าใสนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนซื้อคือกิกเหมือนกันไหม <laughs> กิกซื้อฟ้า <laughs> ก็เลยก็เลยแต่งซื้อน้องว่าฟ้าใส อาจารย์เอทวีทอง เบอร์หนึ่งสายเมืองครับ อ่า เป็นสายอาที่แฟนๆนี่ให้การตั้งนี่ครับพี่น้องตั้งให้คนนี้คนบ่ได้ตั้งเองนี่ ว่าเบอร์หนึ่งสายเมืองนะครับ อาจารย์เอ ออกบ้านตั้งแต่ตีสี่ครับทอปานี้นะครับสูตรเดิมนี่ เอาประมาณนี้แหละครับพี่น้องเดี๋ยวจังใดจังว่ากันครับผมขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจมากครับเด้อ หลายๆท่านว่าขอให้ได้ขึ้นนะครับโอ้ยก็หวังย่างแห้งครับหวังแห้งเลยล่ะ อยากได้ขึ้นนะครับ <laughs> เงินคำมันหาบ่ยากดอกพี่น้อง แต่นกเก่งเนี่ยมันหายากครับ เอาประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวต้นคลิปพี่น้องสิได้ฟังเสียงเจ้าล่อนะครับมื้อเช้ามาขังมาขันอยู่ข้างหน้าต่าง <laughs> คือจังมาเยาะเย้ยนี่แหละพี่น้องเอ้ย นะครับต้นคลิปมื้อเช้าถ่ายประมาณสามสิบวิสี่สิบวินี่นะครับก่อนที่ผมสิเอาเจ้าสายฝนลงไปใส่นะครับ ตื่นขึ้นแต่เช้านะผมเลยมา ฟังเสียงนกนะมาขันอยู่ไกลๆเลยนะครับ เจ้าล่อก็ได้กำลังไล่นกแม่พี่น้องกำลังติดนกแม่ นกอายุกงสามปีนะครับเจ้าล่อก็ได้นกป่า